เคราะห์ซ้ำกรรมซัดปีนี้ครับสำหรับตระกูลชินวัตรเพราะว่ามีคำพิพากษายืนในการต้องชดใช้เงินคืนให้กับรัฐกว่าประมาณ 17,600 ล้านบาท แต่ถ้ามาดูทรัพย์สินของทั้งตระกูลและตัวบุคคลคุณทักษิณเนี่ยนะครับรวมๆแล้วเนี่ยกว่าประมาณแสนล้านบาทอาจจะเป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งเท่านั้นเป็นอย่างไรกันบ้างติดตามรับชมได้ในคลิปนี้ครับ ที่วันนี้เราจะมาพูดถึงก็เกี่ยวกับเรื่องของคดีการขายหุ้นชินคอร์ปให้กับทางกลุ่มเทมาเซกของทางสิงคโปร์ครับซึ่งเดิมทีเนี่ยอาจจะต้องมีการเสียภาษีจำนวนมากเป็นหลักหมื่นล้านบาทเนี่ยนะครับแต่ด้วยเหตุผลกลใดก็ตามเนี่ยปรากฏว่าการเสียภาษีเนี่ยแทบจะไม่มีเลยก็ตั้งคำถามขึ้นนะโดยทางสังคมนั่นเองว่าเอ๊ะนี่มันถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่อย่างไรมีการถกเถียงกันมานะครับแล้วก็มีการวิเคราะห์วินิจฉัยกันมามีคำพิพากษากันหลากหลายศาลนะครับจนล่าสุดทางศาลฎีกาเนี่ยมีคำพิพากษายืนตามข้อมูลของทางกรมสรรพากร ว่าทางคุณทักษิณเนี่ยต้องมีการจ่ายเงินคืนรวมเบี้ยปรับกว่า 17,600 ล้านบาทครับคำถามที่เกิดขึ้นว่าเงินจำนวนนี้เนี่ยถือว่าไม่น้อยถ้าเป็นประชาชนคนธรรมดาหรือว่าแม้แต่เศรษฐีเองเนี่ยนะครับต้องตั้งจ่ายเงินประมาณนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่ไหวเหมือนกันแต่วันนี้เราจะมาไล่เรียงดูกันนะครับทรัพย์สินทั้งหมดของทางคุณทักษิณเองแล้วก็ตระกูลชินวัตรเนี่ยนะครับมาเริ่มต้นกันที่ตัวบุคคลนั้นก่อนเลยนะครับคุณทักษิณเองเนี่ยมีการรายงานผ่านทางสื่อโดยเฉพาะทางฟอบเนี่ยนะครับไล่มาตั้งแต่ปี 61 จนถึงปี 63 มูลค่าทรัพย์สินอยู่ที่ 1,800 ล้านดอลลาร์สหรัฐมูลค่าทรัพย์สินถ้าคิดเป็นไทยบาทเนี่ยนะครับอยู่ที่ 60,000 ล้านบาทนั่นเองพอปี 66 เนี่ยนะฮะอยู่ที่ 2,100 ล้านดอลลาร์นะรวมถึงปี 68 ด้วยตัวเลขเดียวกันเนี่ยนะครับ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 72,500 ล้านบาทนะครับโดยข้อมูล มูลค่าทรัพย์สินก็มาจากนิตยสารฟอบที่ประเมินจากการลงทุนและทรัพย์สินที่รายงานในต่างประเทศเป็นหลัก ทรัพย์สินส่วนหนึ่งที่ถูกเปิดเผยก็คือเครื่องบินส่วนตัว Bombardier Global Express XRS มูลค่าประมาณ 45 ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วก็วิลล่าหรูในย่านเอมิเรตฮิลล์ที่ดูไบนั่นเองเนี่ยนะครับ ขณะที่เรื่องของการลงทุนที่สำคัญของทางคุณทักษิณในช่วงที่ผ่านมาส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นไปที่ต่างประเทศแล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆก็คือทางสตาร์ทอัพนั่นเองเนี่ยนะครับหนึ่งก็คือเทคโนโลยีสุขภาพที่อังกฤษเนี่ยนะฮะหรือว่า DNA Nush บริษัทสตาร์ทอัพด้านเทคโนโลยีสุขภาพของอังกฤษแล้วก็ Ostone Medical ครับเป็นบริษัทสตาร์ทอัพด้านเทคโนโลยีสุขภาพในอังกฤษ 2 ก็คือกลุ่มเหมืองแร่และทรัพยากรที่ทางแอฟริกาใต้ครับลงทุนในเหมืองทองเหมืองเพชรและการลงทุนอื่นๆและจากกรณีนี้นั่นเองครับก็ทำให้มีการประเมินครับโดยผู้เชี่ยวชาญบางรายมีการประเมินถึงแม้ว่าจะมีภาระภาษีจำนวนนี้นะกว่าประมาณ 17,600 บาทแต่ว่า ทางคุณทักษิณเนี่ยถ้าดูกำลังทรัพย์แล้วน่าจะใช้คืนได้ไม่ยากเนี่ยนะครับเพราะว่าคิดมูลค่าแล้วประมาณ 24% ของความมั่งคั่งที่ทางฟอบมีการประเมินไว้นะแล้วก็สามารถที่จะจัดหาทุนเพื่อที่จะทำการชำระหนี้ได้อีกเนี่ยนะฮะทีนี้มาดูในฝั่งของ ธุรกิจหลักของตระกูลชินวัตรในปัจจุบันกันบ้างที่ปรากฏชัดเจนแล้วก็มีมูลค่าสูงในประเทศไทยเนี่ยก็ถูกบริหารจัดการโดยทายาทรุ่นที่ 2 และรุ่นที่ 3 โดยเฉพาะด้านอสังหาริมทรัพย์ยังมีการลงทุนในธุรกิจอื่นๆอีกมากมายนะครับอย่างอาณาจักรธุรกิจหลักในปัจจุบันเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดเลยก็คือทางบริษัท SC Asset Corporation จำกัดมหาชนที่ในตลาดหุ้นนี่ก็คือ SC นั่นเองโดยประเภทธุรกิจก็เป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับมีสถานะจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยบทบาทของตระกูลเนี่ยก็คือมีทางคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ที่สุดในบริษัทประมาณ 28.43% คุณพินทองทาชินวัตรคุณากรวงศ์ซึ่งเป็นพี่สาวเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับรองลงมาครับประมาณ 27.52% โดยทรัพย์สินมูลค่าก็มีสินทรัพย์รวมทั้งหมด 68,000 ล้านบาทเป็นที่รู้จักในฐานะผู้พัฒนาโครงการบ้านหรูระดับท็อปของประเทศไทยครับ2ก็คือบริษัทในเครือที่เกี่ยวข้องกับอสังหาและการระดมทุนครับโดยทายาทตระกูลชินวัตรโดยเฉพาะคุณพานทองแท้คุณพินทองทานแล้วก็คุณแพทองธาร ยังถือหุ้นเป็นกรรมการในบริษัทที่ทำธุรกิจต่อเนื่องหลายแห่งรวมกว่า 20 บริษัทครับส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าและพัฒนาอย่างเช่นบริษัท Rent Development จำกัดบริษัท PT Corporation จำกัดบริษัท BBD Development จำกัดบริษัท OAI Management จำกัดอย่างตึก OAI ย่านเพชรบุรีตัดใหม่เนี่ยก็รวมอยู่ด้วยเช่นกันแล้วก็มีธุรกิจโรงแรมบริการนะอย่างเช่นบริษัทเทมวัลเล่เขาใหญ่โฮเทลจำกัดบริษัทอัลพายกอล์ฟแอนด์สปอร์ตคลับจำกัดซึ่งเป็นบริการสนามกอล์ฟนั่นเองเนี่ยนะครับ แต่ถ้าย้อนกลับไปดูในอดีตนะก็มีธุรกิจโทรคมนาคมด้วยขอไล่เรียงกันหน่อยนะครับอย่างอดีตธุรกิจหลักที่สร้างความมั่งคั่งมหาศาลให้กับตระกูลกลุ่มชินคอปนะซึ่งปัจจุบันนี้ก็คืออินทัชนั่นเองนะฮะเจ้าของก็คือบริษัท Advanced Info Service ผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่แล้วก็บมจ.ไทยคมซึ่งเป็นธุรกิจดาวเทียมครับโดยสถานะปัจจุบันตระกูลชินวัตรได้ขายหุ้นชินคอปก็คืออินทัชเนี่ยนะฮะให้แก่กลุ่มเทมาเซกโฮลดิ้งของรัฐบาลสิงคโปร์ไปตั้งแต่ปี 49 แล้วนานแล้วล่ะโดยปัจจุบันอินทัชและ AIS ไม่ได้อยู่ภายใต้การบริหารหรือการถือหุ้นหลักของตระกูลชินวัตรส่วนไทยคมถูกขายจากอินทัชและปัจจุบันอยู่ภายใต้บริษัทกราฟเวนเจอร์จำกัดนะครับโดยการประเมินมูลค่าทรัพย์สินรวมของตระกูลชินวัตรเป็นเรื่องที่ซับซ้อนนะเนื่องจากว่าครอบครัวเองเนี่ยนะครับมีการแยกการลงทุนแล้วก็ทรัพย์สินส่วนตัวอย่างมีนัยสำคัญรวมถึงทรัพย์สินของทางคุณทักษิณเองส่วนใหญ่อยู่ในต่างประเทศแล้วก็ไม่ได้ถูกเปิดเผยทั้งหมดนะครับโดยเมื่อประเมินจากข้อมูลสาธารณะล่าสุดเองในปี 68 เนี่ยมีการสรุปมูลค่าทรัพย์สินของสมาชิกครอบครัวที่มีการรายงานได้ดังนี้นะครับ โดยทางคุณทักษิณชินวัตรเองเนี่ยนะครับมีมูลค่าทรัพย์สินอยู่ที่ 72,500 ล้านบาทครับส่วนใหญ่มาจากการลงทุนในต่างประเทศคุณแพทองธารชินวัตรหรือว่าทางคุณอุ๊งอิ๊งท่านนายกเนี่ยนะครับก็มีการรายงานผ่านทางปปช.ครับมูลค่าทรัพย์สินโดยประมาณ 13,800 ล้านบาทมีหนี้สินประมาณ 4,400 ล้านบาทนะครับคุณพินทองทาชินวัตรครับก็มีมูลค่าการถือหุ้นผ่านบัญชีอยู่ปี 67 ปี 66 เนี่ยนะครับอยู่ที่ 8,700 ล้านบาทครับมาจากมูลค่าหุ้นนะส่วนใหญ่ถือหุ้น SC Asset และก็บริษัทในเครือ แล้วก็มาทางฝั่งของพี่ชายคุณพานทองแท้ชินวัตรนะครับดูจากข้อมูลมูลค่าการถือหุ้นปี 67 และปี 66 นะครับอยู่ที่ 4,100 ล้านบาทครับถือหุ้นในหลากหลายบริษัทครับโดยรวมประมาณนะทรัพย์สินรวมทั้งตระกูลเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 99,100 ล้านบาทมูลค่านี้ยังไม่รวมทรัพย์สินของคุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชรและการถือครองอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในบัญชีหุ้นและบัญชีปปช.นั่นเองเนี่ยนะครับ สรุปแล้วทรัพย์สินของทางคุณทักษิณเนี่ยนะครับอยู่ที่ 72,500 ล้านบาทข้อมูลจากฟอบส่วนทายาทเองเนี่ยนะครับรวมๆแล้วทั้งหมดนะโดยเฉพาะในหุ้นของ SC Asset เนี่ยจะอยู่ที่ 26,000 ล้านบาทนะครับการประกาศทรัพย์สินมูลค่าทรัพย์สินของทางคุณแพทองธารชินวัตรก็มีการรายงานจากทางปปช.ก็ 13,800 ล้านบาทนะโดยมูลค่าทรัพย์สินของตระกูลชินวัตรที่สามารถรวบรวมและเปิดเผยสู่สาธารณะได้อย่างชัดเจนก็เกือบ100,000 ล้านบาทนี่ยังไม่รวมทรัพย์สินอื่นๆอีกเนี่ยนะครับในต่างประเทศนะที่ไม่สามารถระบุได้นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยการจ่ายเงิน 17,600 ล้านบาทอาจจะไม่ใช่ปัญหานะครับแล้วทุกคนมองเห็นเรื่องนี้อย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาได้ในคลิปนี้นะครับ